หลายคนจะมองเข้ามาว่าพี่อาร์ตจะเป็น character แบบ
เฮ้ยแกล้งเปล่า
เออแกล้งอ่าง
เออ
เออ
ดูแบบไม่ค่อยเข้าใจ
งง
คือไม่อยากใช้คำว่าโง่มันจะแรงไป
มันแรงไง
อ่า
แบบ
เออ
ใช้แล้วเมื่อกี้มึงใช้แล้วใช่ใช่
ดูงงๆเอาเหรอ ดูงงๆดูแบบขำๆจริงๆพี่แกล้งใช่ไหม
แสดงเปล่า
ใต้โต๊ะทำงาน
เฮ้ยวันนี้ผมเหมือนต้นกล้ารับทราบไหม
เอ้ย
ไม่เหมือนเฮียหลอกกว่า
เอาไป
<laughs> เออชอบไว้น้องมาเฮ้ยแต่ทางนี้ดีทางนี้ชอบอยู่ได้ยาวๆฮะ
แนนชอบหนวดเหรอ ชอบสายหนวด
ไม่มั้ง
หน้าเขาแบบอมชมพูอ่ะ
อ๋อวันนี้กูเล่นเป็นคน
อ่าตากแดด
เอ้ย
เมามา
ตากแดดเหรอ
อ๋อคือแนนชอบ
หนวดมึงงอกหลายเส้นเหมือนกันนะ
แนนชอบอมชมพู
งอกไรเส้น
เออหนวดมึงงอกหลายเส้นนะไม่สังเกตเนี่ย
งอกไรเส้น
ฮะ
ใช่
เออ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทำไมทำไมทำไม
มีอะไรนะ
ผมก็แนนบอกว่าหน้าเฮียอมชมพู
อม
เออ
ผมก็เลยถามเลยถามแนนว่าแนนชอบอมชมพูเหรอ
ชมพู
ใช่
ปกติจะชอบคนที่แบบเลือดฝาด
เออเออเออ
ไม่ชอบอมคล้ำไม่ชอบ
อ่านั่นนะ
อ่ามันก็จะไบกว่าได้แหละ
ชมพูนิดๆแล้วเลือด
ใช่ ใช่แล้ว
อืม
แล้วคุณ
มันสางผมด้วยนะเวลามันตอบมันสาง
หันมาหันมาเบิ่งตาใส่กูทำไมแนน
สางผมด้วยนะ
ตอบเฉยๆก็พอ
ตอนตอนนี้สีผมคุณคือจริงๆคือสีอะไร
สีดำนี่ไงที่มันงอก
จริงๆไม่จริงๆคือสีนี้
ไม่ไม่ไม่ก่อนเนี้ย ที่ตั้งใจอ่ะ
จริงๆมันต้องงอกเป็นสีนี้
ชมพูปะสีแรกที่ตั้งใจ
มันต้องงอกเป็นสีนี้
ตามธรรมชาติอะคือเป็นอย่าง
แล้วงอกเป็นทองเลย
แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือเหมือน
นี้ ย้อมโคน
โดนสาปอยู่
อยู่ไหนหน้าบ้านเราอะตรงข้ามพรรคใช่ไหมเพื่อไทย
เกษตรนวมินทร์
ใจหาย
ไม่ใช่เราอยู่ตรงเส้นนี้
เพชรบุรี
ใช่
เพชรบุรี
เพชรบุรี
เพชรบุรีตัดใหม่ทำ
เพชรบุรี
เฮ้ยไกล
ร้านทำผมภรรยาแม่งนี่แหละ
อ๋อแพงหรือเปล่านี่ทำฟรี
อ๋อเอองั้นไปทำฟรี
ได้ไหมอะแค่บอกว่าไปสิ
ไม่ต้องแค่นี้เอามาอัปเดตข่าวชาวออฟฟิศกันหน่อย
ครับผม
อืม
เออ เออเอาเรื่องอะไรดีพี่ตั๊กเริ่มจาก
อะไรดี
อันแรกเลยก็ได้
อันแรกเลยนะเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างฟ้างฝาง
เรื่องอะไร
กว้างขวาง
ครับ
เกี่ยวกับทวีตหนึ่งว่า
อืม
หัวหน้า <laughs> เอามึงอ่านเถอะ
อ่ะลองดูผม
เอามาได้ได้หัวหน้าอยากให้ลูกน้องเป็นแบบไหน
เออ
ตัวเองต้องทำเป็นตัวอย่าง
อืม
เช่น การทุ่มเท
ลองดูลองดูลองดูเออ
เอ๊พี่แต๊กวางแล้ววะ
เออ หรือหรือว่าจะอ่านจากเพจหน้าเพจก่อน
ไม่ไม่ไม่
ใช่ป่ะวะข่าวเดียวที่ผมอ่านมาว่าการทุ่มเททำงานแต่เช้าเลิกดึกดื่นทุกวันเนี่ยเรา
ก็ได้ว่ามาทางไหน อืม
อืม
ก็ต้องทำให้เป็นแบบอย่างกับลูกน้อง
เออ
อืม
ทีนี้ชาวโซเชียลเนี่ยก็เลยสวน ว่าเฮ้ย
บ้าอะไร
เลิกงานดึกไม่ได้แปลว่ามึงขยันหรือมึงเท
อ่า
่
เออ
คนเท่เขาต้องทำให้เสร็จในเวลา
อ่า
เออก็ถูกก็ถูกแบ่งเวลาให้เป็น
ทีนี้มันก็เป็นเป็นอย่างนี้มันก็เป็นกระแสแล้วอ่ะคุณว่าคุณว่าไงเรื่องนี้
เออ <laughs> เหมือนโยนมาให้พวกกูเออ
จริงๆเราเราเราอ่านสคริปต์เองดีกว่าแล้วเราโยนให้เฮียดีกว่า
เอออ่ะ
<laughs> ใช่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 
<laughs> แต่มันมียุคหนึ่งที่เราอยู่กับการทำงานแบบว่าถ้าทะลุแล้วดูถ้ามันดูเท่นะ
ได้ เด็กหามรุ่งหามค่ำ ได้โอทีด้วย
ยุคโบราณอ่ะ
อ่ะก็ถูก
อ่า
อ่าถูกไหม
สมมติว่าเห็นไฟมืดๆแล้วนั่งคนเดียวแล้วเฮ้ยคนนี้แม่งขยัน
อ่า
ดูสู้งาน
ขยันว่าหรือว่าอ่ามาแทนมาแทนเคยไหมมาแทนเยอะที่สุดกี่ชั่วโมงในวันนั้น
เก้าชั่วโมงได้
เก้า
โอ้โห
ก็อยู่ทั้งวันน่ะ
ชั่วโมง อยู่ทั้งวันวันนั้นรู้สึกว่าเราเรามีมีค่าไหมรู้สึกเราเอ้ยเราตัวใหญ่ไหม
อ่ะอันเนี้ย
ไม่รู้สึกมีค่าแต่รู้สึกว่ากูอยากทำให้มัน
จบจบไป
เออผ่านพ้นไปเร็วๆแล้วกูอยากเก็บแบบเก็บประสบการณ์กูจะได้แบบเออทำ
อ๋อเหรอ เหรอ แล้วไม่รู้สึกขยันหรือเท่อะไรเลย
ทำให้น้อยกว่านี้แต่กูได้เงินมากกว่ามากเท่านี้อะไร
จะได้น้อย น้อยแต่ได้เท่าเดิม
อ๋อ
อย่างเงี้ย
กลายเป็นเรื่องที่เราต้องไปขบคิดต่อ
ใช่
บางทีมันเยอะไปด้วยแหละ
เสร็จก่อนเวลาเบิ้ลได้ไหมครับ
แล้ว
ทำงานใช่ไหม
ทำงานเสร็จก่อนเวลา
จะคอมเมนต์ใช่
ครับ
มันก็ได้ถ้าเสร็จก่อนคุณอยากจะทำเผื่อพรุ่ง
คอมเมนต์
ไม่มีปัญหา
นี้เบิ้ลไปก่อนก็แล้วแต่
เขาได้ขยันนะ
แต่บางอาชีพก็เบิ้ลก็ต้องจ่ายเพิ่ม
แล้วแต่ถ้าขยัน
อาชีพอะไรเหรอ
ใช่
เช่นเช่นอะไร
เช่นแบบฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยเรารับเป็นชั่วโมง
เออ
ซึ่งนายแพทย์ท่านหนึ่งเนี่ย
ว่าอะไร
ผมงงข้อความนี้มากเลยเฮียลองอ่านให้ผม
ไหนไหน
เนี่ยนายแพทย์ท่านหนึ่งเนี่ย
ในแพทย์เนี่ยในแพทย์
อ๋อแต่นายแพทย์ท่านหนึ่งได้แชร์ประสบการณ์ว่าช่วงนี้รับเคสอายุสามสิบบวก
อืม
โหมงานหนักจนเป็นอัมพาตหลายเคสอ๋
อ๋อเข้าใจละ
อืม
อ
เข้าใจละ
คนอายุสามสิบบวกบวก
ทำไมมันไม่เข้าใจตรงไหนหลายคนจะมองเข้ามาว่าพี่อาร์ตจะเป็น
คือ
character แบบ
เฮ้ยแกล้งเปล่า
เออแกงอ่าง
เออ
เออ
ดูแบบไม่ค่อยเข้าใจคือไม่อยากใช้คำว่าโง่มันจะแรง
งง
มันแรงไง
ไป
อ่า
แบบ
เออ
ใช้แล้วเมื่อกี้มึงใช้แล้วใช่ใช่
ดูงงๆเอาเหรอ ดูงงๆดูแบบขำๆจริงๆพี่แกล้งใช่ไหม
แสดงเปล่า
จริงๆพี่เข้าใจพี่เป็นคนฉลาดแนนคุยกับพี่หลังไมค์แนนรู้
ผมพยายามคิดคิดให้มันต่างอ่ะคิดให้มันมีอะไรมาคุยอ่ะ
เออเออ เออ
เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ทำงานหนักแล้วอาจจะเป็นอัมพาตได้
แล้วฮะ มีมีมีหมอเขาแชร์แล้วก็มีอีกสองเคสตัวอย่างนะจากคนที่เป็นทั้ง
อืม
ซี อี โอ
อ่า
แล้วอีกคนเป็นแพทย์เพิ่งจบสองเคสเงินเดือนหลักหลายแสนและทำงานหนักมากทั้งคู่ที่เป็นอัมพาตนะ
ว่าไง อืม
คุณหมอก็เลยลงท้ายว่าเตือนใจตัวเองแล้วก็เตือนใจเพื่อนๆที่เป็น ซี อี โอ
ครับ
เป็น เอ็ม ดี เป็นผู้บริหารทั้งหลาย
อืม
ว่าต่อให้มีเงินหมื่นล้านเนี่ยก็เอาสุขภาพกลับมาไม่ได้
อืม
ไม่ถึงนะสิคุณหมอเลยต้องทำไง
จากคุณหมอสมรส
สมรส
สมโรจน์ไหมเห รอ
S O M R O S ก็นึกว่าสมรส
R O S เออ สมรส
สมโรส
สมรส
เอ็ม ดี พงละไม
พงละไมอ่าใช่ใช่ไม่โหมกันนะเราก็รู้สึกว่า
เราไม่โหม
แต่เราต้องเราก็ต้องโหมต่อไปเพราะทุกวันนี้มันก็ไม่พอ
แต่ว่าอุ้ย แต่ว่าเรื่องเรื่องการ
มันต้องโหม
แบบว่ารณรงค์เรื่องพวกนี้นี่ดีนะ
อืม
เราเห็นอย่างอย่างกูเห็นเห็นเลยเพราะว่ากองถ่ายเนี่ย
อืม
ดีขึ้นเหรอ
ดีขึ้นมากเพราะอย่างวันนี้วางไว้ว่าสี่ทุ่มใช่ป่ะ
เออ
ปกติก็จะนัดปกติแหละห้าหกโมงนะ
อ่ะก็ใช่
แต่เนี่ยเขาบริหารให้มันนัดแบบสิบโมงครึ่ง
อ๋อไม่ต้องเช้ามาก
สิบเอ็ดโมงเริ่มถ่ายเที่ยง
อ่า อืม
ทั้งกองใช่ไหม
อ่ะแล้วมันจะวนไปสี่ทุ่มมันก็รู้สึกว่ายังอยู่ในช่วงที่มันคนทำงาน
เออดีว่ะ
อ่
มันไหวอ่ะ
อืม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 
อันนี้กองถ่ายเนี่ยผมเห็นละมันมันเริ่มกันละเ
า
เริ่มขยับตัว
พราะไม่งั้นก็
เพราะว่าต่อให้นัดพวกเราสิบโมง
อ่า
ไฟเนี่ยแปดต้องถึงละ
อ่าใช่ถูกต้อง
ใช่ ก่อนสอง
ถูกไหมแต่
ถูกต้อง
ชั่วโมงอ่ะสองสามชั่วโมง
ถ้านัดเราหกเนี่ย ตีสี่ไฟต้องถึง
ตีสี่ รถไฟมาละตีสี่
ใช่
อ่า
จอดแล้วเลี้ยวแล้วไอ้
แล้วเขาตื่น
รถไฟ
รถไฟไงปูนป
อ่า อ่า <laughs> อันนี้ตัวฟรีวันนี้เขาเป็นตัวฟรีนาง
ู น
ฝากพี่แนนดูแลพี่อาร์ตด้วยครับแกเป็นคน
ยม
introvert
เออจริง
จริงเหรอพี่
หมอบอกแล้วไปคุยแล้วไม่ค่อยชอบเจอคน
เขาไม่ค่อยเจอใคร อืม
ไม่ชอบคนเยอะ
เก็บตัวเก็บตัว
เก็บ
ไม่ใช่แก่
ส่วนกูเป็น extrovert กูชอบปาร์ตี้ชอบเจอคนชอบเที่ยว
พี่อะนะ
<laughs>
กัน
ไม่ใช่แล้ว
อืม
พี่เผือกกับพี่โบเป็น introvert พี่อาร์ตเป็นอินเทอร์เน็ต
เนี่ยเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย คุณแนนเล่นเป็นตัวลอยวันนี้
จะลอย
คืออะไรวะตัวลอย
เล่นอะไรก็ได้
วันนี้ยังไม่ค่อยลอยค่ะลอยได้มากกว่านี้อีก
อ๋อตัวแถม
ล่ะ
ใช่
นี่มี เอฟ ซี คุณนี่ห้ามว่าดีเจแนนนะ
แฟนเขาเยอะ
นี่เขาห่วงคุณนะ
แฟนเขาเยอะเอ้ยตอนจริงอยู่ที่วันอังคารคุมโปงเนี่ยมีมีแฟนประจำมีอะไร
น่ารัก มี
มี
แล้ววันไหนใส่เสื้อมิดชิดนะคือแบบหัวเสีย
จริงป่ะไม่พอใจ
ผิดหวัง
อืมไม่ชอบแล้ว
ดีเจแนนหายไป คือบางทีกูหนาว
อ๋อ อ๋อ
มันก็
คืออยากให้มันแบบว่า
โคตร โคตรจะหนาวไป
อ่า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 
คือจริงๆถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงเราก็เราก็แต่งได้อยู่
เซอร์วิส
เราก็
แล้ว
อยู่
โปที่สุดเท่าที่จะโปได้แหละ
อ่าไปได้หรอกกันเอง
อย่าจวบจ้าบแนนบาร์บี้ของพวกเรานี่
โอ้ยแนนบาร์
ใครไปจวบจ้าบอะไรล่ะ
นี่
บี้
ไฮเคน
นี่ นี่
เฮ้ย
เอ้ยไฮ
เฮ้ย
เออ
เคนด้วย
ช่วงนี้อะไรก็บาร์บี้
วันนี้เพิ่งโดน lay off ค่ะอยู่ดีก็กลายเป็นคนว่างงานโห
อ๋อย
ใช่
อืม
อย่างของพวกเรานี่คือโดนลดก่อนยังไม่ยังไม่ lay off ด้วย
ใช่
ลดเพดานลงมาก่อน
ใช่
ไม่แต่ว่าบางคนน้องเราก็ lay off แล้วก็ชดเชยแล้วกลับมาใหม่ด้วยนะ
ใช่ ใช่
ใครอ่ะ
อ้าว
<laughs> แล้วกลับมา
โอ้
ร้องเรียนด้วยนะ
แล้วก็หัวหน้าทีมคุณนั่นแหละ
ครับผมกลับมารับรางวัลด้วยนะครับ
อ๋อเออว่ะมันไปแต่ไปแป๊บนึง
อ่า
ใช
นี่
่
Everybody
ดูคลิปจบแล้วอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe subscribe ให้ด้วยนะครับ
ต รงไหนตรงไหนอ่ะ
นี่นี่กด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 
อ่าตรงนี้ กดกดโอ้ไม่เอาจะกดเอาไว้ ไปดูดออกเองนะ
ใต้โต๊ะทำงาน